ดาวบนดอนที่ร้องสิ
จังใด
ดาวพระดอนแดด
กลั้นใจละจึงละจึงฮักฮักงักยิงยิงก็มาพันเอามันคนจน แม่น้ำเลยไม่มอด
อันนี้คือดาวบนดอน
โอ้ย โอ้ย มันคือคือแต่
คัน คันคันเป็นหวัดมาหน่อยก็ดีจักหน่อยสิเป็นสนุกสิงมา
ห้วยอีนี่ติ
เอา
อีหลีครับ
เอาจังใดไอ้
เป็นเป็น เป็นวัดที่เป็นสนุกออกดัง
เป็นหวัดหน่อยๆจักหน่อยบ่ถึงกับดาวบนดอนคือสนุกสิงมา
ออกหูดังด้วยกัน
เออ
ออกดังเฮือนแต่ออกบ่หลาย
แมน
เป็นอย่างนวลน้อง คือมองแท่นอน้องเจ้า เป็นอย่างจังนางกอดเขาไผใครเจ้าสาวรัก
อันนี้สนุกสิงมา
โอ้ย มันคือคือแถบัดนี้
คันอยากเป็นไพ่พงศธรบ่
ไป เอาไปก็มีบ่เดี๋ยวนี้
คันอยากเป็นไพ่หาห้อนมาอมจักหน่อย
ไปเพิ่งตะออดก็มี
คุณไพ่สิเว้าคือจังคนภาคหนัง
ภาคหนัง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้เสียงหลอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไพ่ดีใจหลายหลายครับผม
ไฟเพิ่งสะท้อนพี่น้อง
โอ้ ไปขอโทษ
ครับผมแต่ฝืนใจหน่อยได้ไหม ช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง ให้อายได้ยินได้ฟัง
อันนี้คือคนอมฮอน
โอ้ยไฟเพิ่งสะท้อน
เออ
ประเภทประเภทนักหรอกอันเว่าพื้นว่าคันว่าเกียงใจหมอนี่กูที่เป็นฮอนไหมไทยบ่ได้บ่นี่
ปาดมันคือเสียงดีแท้
เป็นจังไดไอ้
ไหม
บ่ต้องเกรงใจเอาเต็ม
ฮะ
ไอ้
ที่เลย
บ่แมนมึงอย่าเปลี่ยนต่อกูจิขาดรายได้
ฮะ บ่อันแต่ว่าแต่ว่าเราเราก็คือดีล่ะเพราะเพราะไอ้เต้นบ่ค่อยสะดวกปานใด
ครับ
ครับ
มันนี่สิเป็นหยังมันนี่
บ่บ่เป็นหยังล่ะว่าไว้ฟังซื่อๆคันโตอยากคันโตอยากฝึกนี่ก็ต้องหัดคือเขานี่
โอ้
แต่ว่าคุณไหมครับ
โอ้
ผมมักเพลงนั้นไหมครับ
ครับ เพลงหยังครับ
เพลงไหนครับผม
นางฟ้ายาจีนไหมครับผม
โอ้ยยาพิษยาพิษบ่เป็นยาจีด
ฟังแล้ว เออเออยาพิษละ
ยาพิษ
ผมมักท่อนเดียวเท่านี้
เพลงหยัง
ท่อนไหน
ท่อนไหน
กาว่าพ่อสาวหนาหันงามๆบ่ล่ะ
โอ้ผู้สาวอยู่นี่หลายๆ
เออ
ถามเลย
งามๆ
ว่าจังไหน
ถามมา
ขอสีได้บ่นี่ไหมข้อนี้ล่ะ
มักท่อนเดียวนี่ติ
พอสิ
ขอสีได้บ่ผมมักท่อนเดียวลองให้ฟังเลยบ่ครับ
อุ้ย
คุณไหมได้
สำหรับพี่น้อง พี่น้องแฟนเพลงมือนี้นะครับกาดีอกดีใจนะครับ
ครับ มันมันหมอนี่มันคือหอดเตียงโง่ดิ
ซึ่งซึ่งว่ามือนี้กาว่าจังไดไอ
คือคือแต่ว่า คือ คือคือแต่ว่า
ครับ เอาเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
พี่น้องแฟนเพลงมาหลายเสลือเกินสำหรับสุภาพสตรีนะครับ
เดี๋ยวคุณไหม
ฮะ
อยากกินลูกชิ้นเนี่ย
หมอนี่ไปอ่อนของเขาลังสิบอกเว้ยมานี่มานี่
เดี๋ยว อปพลเอาเท่านี้ไปเก็บเพิ่งกันนะ
ผมยังเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวไอ้ดูแลให้
โอ้แม่น
ครับ
เบิ่งดีๆเด้อ
คุณไหมไทยเบิ่งดีๆเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวไพ่พุทธทอนเบิ่งให้ครับผม
นะครับ
ไหมไทยเต็มที่เลยครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ อย่าให้แกมีมาจับผมเด้อ
ครับผม
โอ้หน้ามืดเลย
เออเอาเอาเอาว่าไปหน่อย
สำหรับพี่น้องแฟนเพลงนะครับผม
คุณ คุณไปครับ
โอ้ โอ้ย
ครับ
เอาว่าไปว่าไป
ก็เอาสักนี่แหละครับผม
เอาลองอยู่ลองอยู่เอาจัง
อ๋อลองอยู่บ่
ครับครับ
กับมีก่อนมาฝากพี่น้องแฟนเพลงสำหรับสุภาพสตรีนะครับ เอาไปเป็นก่อนประจำใจเออพี่น้อง
โอ้โห
ก่อนยังแล้วบัดนี้
ปีใหม่แล้วเขาบอกว่าอย่านอนตื่นสาย
ครับ
อย่าอายทำกิน
ครับผม
อย่าหมิ่นเงินน้อย
โอ้ย
อย่าคอยวาสนา
เออ
อย่าเสวนากับคนชั่ว
ผู้ใดผู้ชาย
อย่ามั่วอบายมุข
ผู้หญิง
อย่าเสพสุขจนเกินตัว
ผู้หญิง
ข้อสำคัญ
อะไร
อย่ามีผัวเป็นตัวตน
โอ๊ยใครอ่ะไม่
อัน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 เจ้าว่าท่าใดอันผู้ชายน่ะละบากแห้งเออ
คุณไหม
เป็นนักสัตว์ตัว
คุณนัน
ครับ
เจ้ามีผัวไป
บ่เหลือผมจากได้เมีย ผมบ่อยากได้ผัว
ขอทำพี่น้องแฟนเพลงนะครับสักผลงานเพลงนะครับผมจัดให้
เพียงอย่างน้อวะนี่
ปานมันก็บอกคือแท้
อยากจะถามพี่น้องแฟนเพลงว่า
ว่าจังไหนครับ
เคยสูญเสียความรักกันบ้างไหม
มันจะมาเสียบริสุทธิ์นะ
เคยบอกเคยสูญเสียความรักกันบ่
อ้าว
อันตะกี้นะ คือบอกว่าหักแต่หักไหมไทยคนเดียวหักไหมไทยคนเดียว เออบัดนั้นนะไปเฮ็ดหยังมองมืดมืดไปเฮ็ดหยังอย่าบอกเด้อว่าไปฉี่
บอกว่าไม่ชี้นะกูไม่ชี้กัน
โอ้ยมันสวนอยู่
นะครับ
ที่สวนเขา
ความหักความแพ้เขาบอกว่า เมาเหล้ายังสางได้
บุ้ย
แต่เมาใจเมาตลอดขึ้นพอดเธอ
โอ้ยมันก็
บุ้
เพิ่
ย
มันคือการลงของใครไง
นว่า ผลงานเพลงนี้มอบเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องแฟนเพลง นางฟ้าหรือยาพิษครับ
นี่ละไอ้มากอะ
โอ้ยจับมือแล้ว
จำจำไม่ไหวนะครับ
มาคนเดียวบ่อ่าน
ครับผมมาคนเดียว
อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส
นั่งป้าอย่าเพชร
ขอเสียงคนหน้าตาดีแต่ที่ตัวเลยแล้ว
ผู้ใดดอกใดก็ดอกใส่เด้อหน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกอ
เสียงปรบมือนะครับพี่น้อง
รอยยิ้มหวานปานาเพิ่งเดินห้าหน้าแลง งามจนหมาเมื่อยย้อนแหนมองนางฟ้าจำแรงผู้บ่าวหน้าตาแห้งแห้งได้รับเกียรติสุดตาผู้ชื่นใจ เหนื่อยจากการตรากตรำจนเหงื่อไหลย้อย เธอยืนน้ำใสเย็นจอยดื่มดับกระหา
คุณไหมไทยเราประพรครับผม
ย อายมันคนโง่ก็อาจจะรู้สึกตัวก็สายลงกลิ่งทุรนทุรายเพราะพิษร้ายอยากฆ่ามาแลง สวยอันตราย น่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผากเหมือนกับฉลากเขียนทางคนจาว่าวินร้ายแรงนางฟ้ายาพิษอยากจบชีวิตงอนหากเจ้าแหงเจ็บปานคือฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงไอ้ของมอบให้
หอมแก้มพร้อมกันเลยนะครับ
หน้าขาวงามผุดพองพอปาดนางฟ้า หัวใจดำปานอีกา เลือดเย็นเลือลายขอสิได้บ่นับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ไผเกือบตาย คือกับอายเด้อนางฟ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อรางวัลนำใจนะครับ
เป็นนักร้องถือเงินก็คือฝากโคโซไว้ครับ
ฝากไว้เป็นบ่ร้องได้ร้องช่วยกันเลย
โอ้ย คือหอดเสียงบอกว่ะ
เขาบอกว่า สวยแต่ลูกจูบไม่หอมแมนบอกผู้เบา สวยอันตรายน่าจะเหมือนกับฉลากคิดทางคนจาวารินร้ายแรงนางฟ้ายาพิษอยากจบชีวิตย้อนหากเจ้าแหงเจ็บปานถึงฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงไอ้ของมอภัย หน้าขาวงามพุดพองพวกปาดนางฟ้า หัวใจดำปานอีกา เลือดเย็นเลือลายขอสิสิสิ
โอ้โห
ขอสิสิสิ
บุย
มักทอนนี้
ไอ้ครับ
ขอสิได้บ่นับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ไผเกือบตาย คือกับอายเด้อนางฟ้า อย่าเห็นให้ไผเกือบตาย คือกับอายอีกเด้อนางฟ้า คิดไทย
นั่งฟ้ายาจีน
ซึ่งเป็นผลงานเพลงชุดใหม่นะครับ ฝากพี่น้องไว้ในอุ้มออมใจได้เด้อนะครับ
สวัสดีเสียงปรบมือด้วยครับพี่น้องครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ครับ เป็นนักร้องถือเงินบ่คือครับผมฝากโฆษกไว้ครับ
ฝากอีกแล้วครับผม
ไอ้ไอ้เฮาแบ่งกันเนาะ
บ่ตลกบ่เกี่ยวครับฝากฝากตะโฆษกตลกบ่เกี่ยว
เป็นหยัง
โอ้ยคือว่าตอน
ใส
ฮะ
ฮะ
ฝากใส
ฝากนี่
ฝากฝากไอ้ไว้
แบ่งกันแล้วดี
บ่บ่บ่เสียดอกบ่เสียดอกไอ้เก็บไว้ให้ไอ้เคยเห็นงานธนาคารมาก่อน
โอ้
เออบอกไปครับ
เป็นธนาคารในแบงค์นี่ที่ไอ
ธนาคารอมสินครับ ฝากไอ้ไว้บ่บ่บ่
มันมีแต่ออมสิน
ไอ้อมสินครับ
โอ้
ครับ
โอ้ยบักกูทีไรนะหมูเนาะวันนี้
ตลกบ่ได้ดอกตลกเลี้ยงตะเหล่ากับพ่อเจ้าภาพวะ
แม่นแล้ว
โอ้ย
สำหรับเรานายผู้ใดเมาขอมือได้แล้วใส่ล่ะ
กูกะโม่แต่เราขาวและเจ้าภาพมิแต่เราขาว
เหรอ ในคนโสดขอมือซ้ายหน่อยนั่นล่ะครับผม
รักโสดว่าโสดยกมือขึ้น
เอามือที่ยกกลับบ้านไปซอยตะของก่อนเด้อ อันเบ้าเลนดอกว่าจิฮะ ว่าจังใดกับผู้เบา
อ่ะไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นมานี่มานี่ผม
เงินใจบ่
ร้อยหนึ่งบุ้ย
ผมได้ยินข่าวจากที่
เสียง
ไหมไทย
ว่าเดี๋ยวจัดให้ครับผมอ๋อครับ
ไม่
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ไหมไทยนอกจากเราสิเป็นหมอลำแล้วเราเป็นหมอดูน้ำเราเป็นหมอดูน้ำ
ว่าจังใดครับ เป็นอีดีทีไอ อ่าครับผม
เพราะว่าเราเบิ่งให้คนได้แม่น เราเราเป็นหมอดู
ครับผม
เพราะว่าเราเป็นหมอดูน้ำเราเบิ่งให้คนได้แม่นเบิดเลย
ฮะ
บ่รู้หรอก
แล้วว่ายังก่อน
จัก แต่ว่าบ่หยังกับบ่รู้แต่ว่าเงินน่ะฝากโคโซไว้ก่อนนะ
เออ ฝากอีกแล้วครับผม
นักนักร้องถือเงินมันเสียภาพเสียภาพลักษณ์
บอส
นับเด้อนับเด้อฝากไลน์แล้วเด้อ
ครับผม
เป็นจะสั่นเนาะบัดนี้เนาะแบ่งกัน
ครับผมอันนี้ซี่แล้วกันนะครับพี่น้องว่าอยากเว่าหลายใหญ่ทางนะครับ
ว่า เดี๋ยวคุณไหม
ว่าจังใด
มีคนบอกว่าไหมไทยเป็นหมอลำอยากเป็นหมอดูน้ำ
เออ หมอดูอะ
อยากให้เบิ่งหมอดูปีใหม่ปีน้องน้ำ
อ๋อปีใหม่แล้วเบิ่งตัวดูให้พี่น้องเนาะเบิ่งได้ตามสีเสือตัว
เออ เอาคือที่เบิ่งง่ายแท้
อะเบิ่งไง
เออ ที่เบิ่งจังไหนบัดนี้
อันทราบเสียงว่าผู้ใดอยากเบิ่งหมอดูเบิ่งกันนะเจ้า
ขอเสียงคนอยากดูหมอหน่อย พระเจ้าพระอยากไปนะพระเจ้า พระเจ้าลบทุนค่าเข่าไหลาย
เพิ่นรับเพิ่นแล้ว
ว่าท่านได้ขึ้นอยู่
เอาจังสี่ซะ
มา
จัดจัดมากลองหมอลำพี่น้องนะครับช่วงนี้
ฟังหมอรับก่อน
เอาผลงานเพลงชุดใหม่แล้วกันนะครับเดินจัดโดยพี่น้องขอขึ้นมาเด้ออายเด้อได้จัดให้นะครับ
เพลงอย่างครับ
ปากว่าไม่แต่ใจรักว่าท่า
ชุดใหม่ล่าสุดครับ
อยู่ใสอยู่ใส
ฝากไปน้ำแนนะครับพี่น้องครับหนึ่งรูปแบบการแสดงนะฮะจากพญาชัยนะครับนี่คือไหมไทยใจอีเกิ้งนะครับก๊อปปี้โชว์นะฮะจากรายการกิ๊กดูนะฮะทางช่องเจ็ดสีนะครับพี่น้องรูปแบบกอลัมน์กอลัมน์ครับไม่ล่าสุดเลย
และตัดใจลืมเขาหลายครั้ง
เสียงปรบมือนะครับพี่น้อง
ปากบอกว่าสั้นสั้นแต่ใจรักบ่เป็นห่วง ปากเบาใสแต่ใจห่วงยามเขาควงผู้อื่นเย้ยใจเอ่ยได้แต่เงา ควงคือจากบอกเจ้า ว่าอายฮักจนแปรตายและขึ้นฮอดลายแห้งแห้งแต่ปากแข็งเอ้ยบ่ยอมว่าเอา อยู่ไหนอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน ปากว่าไม่แต่ใจเรารักเขาจังนั่งหมดความหวังเมื่อเขาควงชายอื่นมาปากบอกเกลียดเขาอยู่ทุกเวลา เอื้อขึ้นหน้าแต่ปากถึงเขาทุกทีผู้คนนี้เขามีดีส่วนไหน ปากมันออกมาหลายใจ พูดผ่านไปคนปีปากตั้งข้อหา ว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่ใจน้องนี้ว่าบ่เป็นสเปคน้องตาปากกระพานมาเพื่อเขาเอาหาย เอาหายแต่มันเห็นมันไหนมันที่น่าเจอ แต่ตั้งใจขึ้นฮอดเขาสู่มือพ้นหอนว่าเศร้าปากกระบอกว่าบ่คืนยังละอายยิงบักได้นี่บ่มีเพียงเขาผู้เดียวนี่นั่นกัดพังเขาสั่งจนหัวนายผู้หญิงใจโหดลายจะสิบอนสาว แต่ใจเจ้ากำฝืนการกระทำไม่ตรงกับปากคนใจลำบากคิดมากกว่าจากเขาปากไอ้ปากอย่าวันหาน้ำตาเลยเรายอมรับความจริงไปแล้วว่ารักเขามากแค่ไหนปากแข็งทำไมเมื่อละใจจากเขาบ่ขาดคิดไปมันมาว่าสั้นๆแต่น้ำตาไหล เขาควงใจอื่นก็เทียให้เขาเป็นพื้นเป็นใบมันอดนึงห่วงไม่ไหวอากาศทางใจแสนทรมา สงสารอายในเด้อเด้อน้องสงสารอายในเด้อเด้อน้องของใจเร็วนักเน้นคักแน่คนปากแข็งต้องหำเล่าแน่เลยเอเล่เอเล่เอเล่คืออายนี่ละแม่นทางเดียวลงและที่องค์ลงเขามาใหม่ปากบอกนะเออเออขอติดนะผู้เบาขอบคุณขอบคุณนะจะจัดให้เด้ออายเด้ออ่ะต่อกันเลยครับผม จะให้ตามคำขอไหมไทยหัวใจเด้อโอ้ยังเป็นคนเก่าที่เราบ่ได้พูดกัน ปัญหาหลายด้านที่ต้องหลบมุมพักใจเมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมากลับมามาด้วยหัวใจที่ยังเป็นไหมไทยคนเดิมขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ทางฝ่าของใจเกิดชื่อไหมไทยตัวเดิมถ้าไม่รักมากก็ขอให้รักเท่าเดิมโปรดช่วยเติมเติมอ้อมแขนลงทะเบียนใจ ฟ้องตัวใดกับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟ้องวงใดกับมาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบรรเทายกมือสวัสดิ์พากันสอยงาน เมื่อถึงวันมองจากทางฟ้าขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ร้องเพลงรักฝากเสียงลำแหลกน้ำใจ อย่าทิ้งท้ายไหมไทยเหงาใจดีออกหน้าเวทีนี้ไม่ตรีจะได้ขาด แรงออกกันงานช่วยเชียร์จะได้ไหน ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ถวายชีวิตชาตินี้ให้กับงานศิลป์เป็นบ่สิ้นจะศิลปินก็มีแห้งสู่ต่อเป็นบ่สิ้นจะศิลปินก็มีแห้งสู่ต่อตามคำขอจะให้ทุกท่านฟังและมวนใจอยู่ที่ไหนให้ใจหายโหด เจ็บหรือจนให้ทนสู้ไว้ขนาดรับจ้างอย่าได้สิ้นกำลังใจฝากเสียงไหมไทยมานำเพียงใจทุกอย่างในนามของความคิดหอดอ้าวในนามของความคิดหอดฝากเสียงกอดใจแฟนทุกคนต้องจะได้ให้หัวใจได้กอด.